BlackBerry เตรียม comeback ปีนี้ พร้อมรองรับ ห้าจี และคีย์บอร์ดแบบปุ่มกดจริง BlackBerry เตรียม comeback ปีนี้ พร้อมรองรับ ห้าจี และคีย์บอร์ดแบบปุ่มกดจริง ล่าสุดได้มีข้อมูลจากเว็บไซต์ ไอ ที Home เผยว่าสมาร์ทโฟน BlackBerry กำลังจะกลับมาเร็วๆนี้ครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปีนี้ครับ โดยจะรองรับการใช้งาน ห้าจี และมีคีย์บอร์ดสุดคลาสสิกที่เป็นปุ่มกดจริงด้วยครับ โดยรายงานที่ว่านี้อ้างอิงจากการสัมภาษณ์พีเตอร์ฟังกลิน ซี อี โอ ของ Onward Mobility ที่ดูแลธุรกิจมือถือ BlackBerry อยู่ในตอนนี้นั่นเองครับ ซึ่งได้เผยว่าบริษัทกำลังทำงานร่วมกับ Foxconn เพื่อร่วมกันพัฒนาสมาร์ทโฟน ห้าจี และมีคีย์บอร์ดสุดคลาสสิกแบบปุ่มกดจริง ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BlackBerry ครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการเผยออกมานะครับ แต่เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แหละครับ ซึ่งจะเปิดตัวทั้งในตลาดอเมริกาเหนือ ยุโรป และเอเชียด้วยครับ ยังไงแฟนเก่าของ BlackBerry คงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ